ความดี คนเรานี่ดีได้ ดีน้ำใจ ที่ให้แก่คน ทั้งปวง อภัยรู้แต่ให้ไปไม่ห่วง เจ็บสวงหน่วงใจให้รู้ทน รู้กลืนกล้ำ เลิศล้ำความเป็นยอดคน ชื่นชอบต่อผล ร้อยคน มีหนึ่งเท่านั้นเอ่ย
ประวัติและผลงานผู้เกษียณอายุราชการ จ่าสิบเอกจตุรงค์ กุลแก้ว ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนหนองม่วงวิทยา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ จ่าสิบเอกจตุรงค์ กุลแก้ว เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด สมรสกับนางยุพิน กุลแก้ว มีบุตรด้วยกันหนึ่งคน คือนางสาวกุลพิธา กุลแก้ว ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว ผู้จัดการบริษัทกาย่ามัลติพลายจำกัด ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ แปดสิบทับสี่หก ซอยกรุณาแยกสาม ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์ สองเหล่าสร้าง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด จากโรงเรียนเมืองใหม่ชลอราษฎร์รังสฤษฎิ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า จากโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สำเร็จการศึกษาหลักสูตรนักเรียนนายสิบ จากโรงเรียนนายสิบทหารบก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สำเร็จการศึกษาหลักสูตรช่างอากาศยานทหารบก จากโรงเรียนการบินทหารบก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สำเร็จการศึกษาหลักสูตรครุศาสตรบัณฑิตพลศึกษา จากวิทยาลัยครูเทพสตรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สำเร็จการศึกษาหลักสูตรศึกษาศาสตรบัณฑิต บริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สำเร็จการศึกษาหลักสูตรศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต หลักสูตรและการสอน จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการทำงาน วันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ช่างอากาศยานทหารบก กองร้อยบิน กองพลทหารม้าที่สอง และศูนย์การบินทหารบก วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อาจารย์หนึ่ง ระดับสี่ โรงเรียนน้ำป่าชนูประถัมภ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อาจารย์หนึ่ง ระดับห้า โรงเรียนหนองรีวิทยา จังหวัดลพบุรี วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึงวันที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อาจารย์สอง ระดับหก โรงเรียนพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี วันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโคกสำโรงวิทยา จังหวัดลพบุรี วันที่ สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้ หกสิบเอ็ด รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย จังหวัดลพบุรี วันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนดงตาลวิทยา จังหวัดลพบุรี วันที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนดงตาลวิทยา จังหวัดลพบุรี รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านข่อยวิทยา จังหวัดลพบุรี วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองม่วงวิทยา จังหวัดลพบุรี ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เหรียญจักรพรรดิมาลา ได้รับพระราชทาน เข็มลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน และได้รับพระราชทาน เหรียญลูกเสือยั่งยืน คุณวุฒิทางลูกเสือ แอล ที วุฒิแบตสี่ท่อน จ่าสิบเอกจตุรงค์ กุลแก้ว ยึดหลักในการทำงาน นโยบายสู่โรงเรียนคุณภาพ ได้แก่ สาม ต ตรงเวลา เต็มเวลา และเติมเต็มตามศักยภาพ การเป็นวิทยากรและทำหน้าที่จิตอาสาเพื่อสังคม วิทยากรแกนนำหลักสูตรลูกเสือจิตอาสาพระราชทานประจำจังหวัดลพบุรี ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการฝึก วิทยากรหลักสูตรลูกเสือต้านภัยยาเสพติด และสภานักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาลพบุรี วิทยากรลูกเสือสังกัดสมาคมสโมสรลูกเสือจังหวัดลพบุรี และสโมสรลูกเสือค่ายพระนารายณ์ วิทยากรหลักสูตรแกนนำส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา พสน กระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลพบุรี วิทยากรหลักสูตรสร้างเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยยุคลบาทด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลพบุรี ประธานกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในการตรวจขั้นปฏิบัติการและประเมินผลขั้นที่ห้า ประจำสำนักงานลูกเสือจังหวัดลพบุรี ผู้ตัดสินชั้นหนึ่ง สหพันธ์ยกน้ำหนักนานาชาติ ไอ ดับเบิลยู เอฟ รางวัลเกียรติยศและความภาคภูมิใจ รางวัลผู้ปฏิบัติงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประเภทผู้บริหาร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ รางวัลเสมาพิทักษ์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น สมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับจังหวัดลพบุรี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศิษย์เก่าดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทผู้เสียสละ และอุทิศตนให้โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย สมาคมนักเรียนเก่าพิบูลวิทยาลัยลพบุรี รางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานศึกษาขนาดกลาง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับสี่ดาว ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลผู้ปฏิบัติงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทพนักงาน เจ้าหน้าที่ ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาระดับดีมาก จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม สำหรับผู้บริหารระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการบริหาร ระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบค คิว เอ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลผู้ปฏิบัติงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทพนักงาน เจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาระดับดีเยี่ยม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลลูกเสือเสมาเชิดชูเกียรติ เป็นผู้มีผลงานดีเด่น ต่อการพัฒนากิจกรรมลูกเสือของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลพระพฤหัสบดี ชนะเลิศประเภทผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา และผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษา กลุ่มผู้บริหารสถานศึกษาระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่น ระดับเขตตรวจราชการประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนระดับภูมิภาค ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลคุรุสดุดี ประเภทผู้บริหารระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมถอดบทเรียนผู้บริหาร โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับภูมิภาค ภาคกลาง และภาคตะวันออก และมีผลงานระดับคุณภาพดีเยี่ยม ระดับประเทศ ได้รับเข็มกระทรวงศึกษาธิการ ประเภท ผู้เห็นสมควรได้รับการเชิดชูเกียรติจากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ เสียสละ อุทิศตน และทำคุณประโยชน์แก่การศึกษาของชาติ จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย ครูเป็นวิชาชีพที่ทำด้วยใจรักและศรัทธา ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ แต่งเครื่องแบบให้สง่างาม สมกับคำว่าข้าราชการ และนี่คือสิ่งที่จ่าสิบเอกจตุรงค์กุลแก้ว ยึดมั่นและถือปฏิบัติตลอดชีวิตของการเป็นข้าราชการ
ร้อยคน มีหนึ่งเท่านั้น เอ่ย
นายอดุลย์แจ้งจิต อดีตอาสาสมัครทหารพราน สังกัดกองทัพเรือ เกิดเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ที่ตำบลน้ำตาล อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี สมรสกับนางสำรวมแจ้งจิต มีบุตรหนึ่งคน ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านใหม่โสพิม สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนหนองม่วงวิทยา และสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอำเภอโคกสำโรง ประวัติการรับราชการ รับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ในตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนหนองม่วงวิทยา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นพนักงานบริการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับการปรับตำแหน่งเป็นช่างปูนระดับสาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับการปรับระดับชั้นงานเป็นช่างปูนระดับสี่ รวมอายุราชการระยะเวลา สามสิบสอง ปี เจ็ด เดือน หนึ่ง วัน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เบญจมาภรณ์มงกุฎไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เบญจมาภรณ์ช้างเผือก นายธงชัยโอภาส เกิดเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ที่ตำบลบ่อทอง อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านหนองเสมา สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายจากโรงเรียนหนองม่วงวิทยา
ชม
ประวัติการรับราชการ รับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ในตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์ โรงเรียนหนองม่วงวิทยา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับการปรับตำแหน่งเป็นช่างคุรุภัณฑ์ระดับ สาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับการปรับตำแหน่งเป็นช่างสีระดับ สาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับการปรับระดับชั้นงานเป็นช่างสีระดับ สี่ รวมอายุราชการระยะเวลา สามสิบสอง ปี ยี่สิบเก้า วัน
น้ำใจ ที่
เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เบญจมาภรณ์ช้างเผือก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ จตุรถาภรณ์มงกุฎไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ จตุรถาภรณ์ช้างเผือก
ชื่นชอบต่อผล ร้อยคน มีหนึ่งเท่านั้นเอ่ย